จะเห็นแบบเป็นลำธารเป็นแบบ เป็นเวิ้งเลยอ่ะ
อืม คือว่าเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งที่ว่าจะก่อสร้าง
นั่นแหละนั่นแหละเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยหมดเลยถ้าน้ำท่วมมาแถวนี้เนี่ย
โอ้
ถ้าเขาสร้างแต่ไอ้ตรงหน้าเขื่อนไม่รู้มันอยู่ช่วงไหนแต่ทางเนี้ยจะหมดเลย จะท่วมแบบ คือมันเป็นแหล่งน้ำไปไงเนี่ยมันจะเป็นลำธารน้ำ มีของพวกกันมันเลิกเลี้ยงวัวแล้วไง คือน้ำแบบทุเรียนนี่งามเหมือน
อุดมสมบูรณ์เนี่ย
เอ่อถ้าเหมือนเพชรบูรณ์ปลูกมะขามหวานถ้าบางค้าหรือราชสารก็ปลูกไอ้ มะพร้าวหรือไอ้บ้านหลังที่เราไปใช่ไหม
เออ ขี้เกียจแต่งแล้วอ่ะมันไม่มีช่างแต่งหน้าเราแต่งไม่ค่อยสวย
เราต้องไปทางนี้เราต้องขวา นู้นแหมชาวบ้านบอกแค่แค่มาเดินไปนู่น
ยังไงมัน
ใหญ่คือหลังคาสีน้ำเงินก็เปลี่ยน
มันอยู่ข้างบนนู้น
มีครับเพราะคุณซ่าแต่จากตัวตัวโนมีซ่า
ท้ายน้ำท้ายน้ำก็ทางนี้มันก็เป็นมีแหล่งน้ำมีคลองมีคลองคลองยันแม่น้ำคลองยัน
เอาจริงมีปัญหาเรื่องภัยแล้งไหมในพื้นที่มีไหม
ตรงนี้ใช่ไหมไม่มีครับ
ไม่มี
มีมีแหล่งน้ำใช้กันทุกทุกคน
ที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ยเนาะ
เขามีสระส่วนตัวมี มีกันทุกคน เนี่ยเขาก็สร้างสวนกันมานี่ไม่มีน้ำก็อยู่ไม่ได้แล้วเนี่ย
อ๋อแล้วนี่คือมีมานานยังเนี่ย
อ่างน้ำ
ห้าปีหกปีแล้ว
หกปีแล้ว
ก็มีผลถ้าว่า
แต่คราวนี้เราอยากรู้ตรงนั้นมันแล้งจริงๆไหม
ถามว่าแล้งจริงไหมครับ
เขาก็มีแหล่งน้ำของเขาอยู่
ในในชั่วโมงที่แล้งนะผมมองว่ามันก็แล้งพอสมควรแต่ในจุดหนึ่งก็สามารถดึงน้ำจากคลองยันขึ้นมามีแนวทางไงมันมีแนวทางครับ
แล้วสมมติถ้าหากยอกน้ำจากอ่างวิภาวดีไม่แน่ใจความเป็นไปได้มันเป็นไปได้ไหม
อ่างวิภาวดีจุดนี้ใช่ที่ว่า
อ๋อน้ำตกวิภาวดี
มาได้มาได้
นั่นแหละคือแนวทางที่น่าจะทำเลย
อ๋อที่เรามองว่าควรจะทำเพราะฉะนั้นเราไปดูน้ำตกวิภาวดีด้วยก็ควรเนาะ
ที่เราเราเราอยากให้ทางออกนี่มันมันเป็นยังไง
ทางออกผมว่าถ้าที่นี่ไม่ต้องทำถึงขั้นนั้นเคลื่อนไม่ต้องทำครับตรงนี้จากบ้านมันรับไม่ได้เพราะเสียทรัพย์สินมากมายจริงๆที่ว่าเจ็ดร้อยคือไม่ใช่ครับ ที่ว่าผมดูลักมุดที่เขาปักใช่ไหม อยู่บ้านผมตรงบ้านหลังสวนทุ่งตรงนั้นนั้นมีมุดเลยครับมีรับศพอูด แต่เขาให้ความไม่จริงผมว่าให้ความให้ความจริงที่ไม่ไม่ไม่บ่อยหมด ถ้าเขาบอกหมดเอ๋มันต้องเป็นพันร้าย เอ๋ต้องเป็นพันครับ
คือให้ไม่ไม่ได้บอกความจริงของเรา
ไม่บอกความจริงให้ชาวบ้านรู้
แล้วถ้าเกิดเขาเขาพูดความจริงขึ้นมาแล้วมันจะพอคุยกันได้ไหมเรื่องของการแก้
มันรับไม่ได้กับชาวบ้านเป็นพื้นก็คือรับไม่ได้ผมแต่ว่า คือไม่อยากทำเขาไม่ได้เดือดร้อนในซอยนี้ไม่ได้เดือดร้อนน้ำ
อะไรที่มันยืนยันว่าเราไม่ได้เกิดปัญหาภัยแล้ง
ไม่เคยรองจากผู้นำไม่ก็ว่าไม่มีน้ำใช้ไม่ได้พอถึงเวลาพวกก็ทำกันได้เองดี ถ้าเขาเราเรียนต้องสร้างน้ำด้วยตัวเอง แต่ว่ากินชายก็น้ำห้วยน้ำหนบนิ่งก็ว่าภาษาบ้านว่าก็ทำหนบน้ำการกั้นกั้นน้ำก็ก็พอใช้
ฝนตกหนักๆตรงนี้ลุ่มไหมคะ
ไม่ไม่เคยไม่มีไม่มี ที่ว่าน้ำท่วมน้ำไม่มีครับตรงนี้ เคยมีก็มีปล่องแพะทรายที่ว่าครั้งแรกที่ทำเขื่อนไปเลย ที่ว่าที่ทำอ้างตัวนี้คือลงแพะทราย
ค่ะ
แพะทรายนะเคยมีน้ำไหลนะสมัยกี่ปีผ่านมาที่บ้านหนองวิก้า หลายปีที่ผ่านมา
ไม่ใช่คลองนี่
พาเดินเข้าไปดูทุเรียน
ได้ได้ได้ครับ
เดี๋ยวเราก็เปิดหน้าแบบสั้นๆเลย
เนี่ยแค่ยังตัดออก
ที่เราจะให้ใช้ของที่นู่นให้ใช้ตัวไหนไปถอด
เออไอเนี่ยเดี๋ยวพี่จะใช้ตัวนี้เหมือนว่ามันเปิดหน้าเราอันนี้พี่เป็นพิเศษ
เนี่ยตัดแค่ตัดเขาได้เลยนะ
หมายถึงว่าอะไรทุเรียน
อ้าวมันออกลูกแล้ว
ของนี่เหรอ
นั่นแหละ
อันนี้คือล็อตแรกเหรอคะ
ไอ้ไม่อะหมดไปแล้วรอบหนึ่งเขาตัดเป็นเกือบเกือบล้านนะเมื่อหกแสนได้
ตัดไอ้ส่วนเนี้ยตัดได้กี่ปีแล้วคะ
โอ้ปีแรก
ปีแรก
ครับปีแรกดูเขาสร้างมา
พอมันมีอะไรพืชผลอาสินแบบนี้มีพืชเศรษฐกิจคือเราก็เลยไม่อยากให้ให้
ไม่ไม่ไม่อยากต้องการเรื่องแต่ว่าที่ต้องเป็นแบบถ้าถ้าทำลายมันไม่ไหวแล้ว
ถ้าเกิดสมมติว่าเขาเขาสร้างอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันจะท่วมหมดเลย
หมดเลยครับหมดเลยตรงนี้
โอ้มันสูงขนาดนี้เลย
นู่นขอบอ่างอยู่บนภูเขาเขาใช้ภูเขาในการกั้นน้ำ
โอ้นี่คือเป็นเป็นอะไรเป็นแอ่ง
ก้นตอนนี้เรายืนอยู่คือคือก้นอ่างก้นอ่างที่สุดเลย
ครับ
ตรงนี้คือลึกที่สุดแล้ว
ลึกที่สุดแล้วตรงนี้
โอเคแล้วก็จะหากเป็นขอบก็คือภูเขาที่เราเห็นเขาทำถ้าหากเขาจะทำจริงทำแค่ประตูปิดอย่างเดียว
ครับ
ประตูกันน้ำอย่างเดียวมันประหยัดงบก็เลยเอาตรงนี้เพื่อจะเป็นแอ่งแต่เรามองว่าแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำไม่ได้
มันไม่มันตรงนี้คือมันไม่เดือดร้อนแต่ถ้าเขาที่แกแกคือเขาให้ตรงของน้อง แกเอาใจให้ชายก็คือชายหมู่ที่ว่าติดหลงยันทุกคนเลยทุกหมู่บ้านเลยหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่เล่มนี้
ค่ะ
คืออยู่คลองยันว่าเลยหมู่ทิพเซ่นี่หมู่ นั่นชนที่ผมอธิบายว่าเขาเกี่ยวน้ำใจใช่ไหม
แล้ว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 อ่างเก็บน้ำตรงนี้มันจะไหลเข้าคลองยันไหมคะ
ครับเลยเนี่ยน้ำปกติจะเลยลงคลองยัน
หน้าแล้งเนี่ยคลองยันมีน้ำไหมคะ
มีมีน้ำไม่เคยบกพร่องครับคลองยันเต็ม
ไม่คาดไม่เคยคาด
ไม่เคยครับคลองยันตั้งแต่น้อยแต่เลยไม่เคยคาดแหล่งที่ก็ไม่เคยคาด
ต้นทุเรียนที่พี่เดียวกำลังถ่ายนี่คืออายุกี่ปีอะคะ
ประมาณหกปีห้าปีหกปีประมาณ
ห้าปีถึงจะได้ลูกใช่ไหมนี่คือปีแรก เราเราพอจะรู้ไหมคะขั้นตอนการขออนุญาตการสร้างอ่างเนี่ยไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว
ผมเข้าใจว่าเขาอนุมัติมาแล้วครับ
เข้าใจว่าแต่เดี๋ยววันนี้
มีหนังสือมาครับหนังสืออยู่ที่รถผม
แต่เดี๋ยววันนี้เราต้องไปคุยกันบนเวทีว่าสุดท้ายแล้วขั้นตอนไปถึงไหนเพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาด้วย
ครับ เขาอนุมัติจะจะศูนย์ดำรงธรรมครับ จะตรงสารกลางจากจังหวัดนั่นแหละมามาที่ผมผมเป็นคนคนกลางของชาวบ้านคือให้ที่อยู่ให้ได้ไว้ที่เขาต้องมาที่ผมนั่นอยู่ในรถผมมี
ค่ะส่วนนี้ส่วนของใครคะเจ้าของมา
ก็น้องน้องสูปิดก็อยู่ที่ที่อยู่บ้านอยู่ที่ที่จะตั้งศาลาวันนี้
อ๋อ ส่วนเขามาทำตรงนี้ แต่ที่ที่อยู่อาศัยไม่ได้อยู่
ไอ้ลูกน้องอยู่
น้องอยู่
ครับ
อันนี้ทุเรียนพันธุ์อะไรคะ
หมอนทองครับ
หมอนทอง อ๋อสุราษฎร์สุราษฎร์ปลูกทุเรียนหมอนทอง
เยอะครับมีเยอะตอนนี้มีเยอะ
อันนี้มันคือเขาเรียกว่าลูกหลง
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวตัดนอกฤดูหลัง
เขาตัดไปรอบแรกแล้วแต่นี่มันออกทีหลังมันออกผิดฤดู
อันนี้ก็จะได้ราคาแพงหน่อย
แพงอยู่ครับตอนนี้โลสองร้อยเกือบไปแล้วร้อยร้อยห้าสิบ
ออกจากปากสวนนั่นนะคะ
ครับ
ว้าว รายได้ดี
ครับ
ว่ามันก็แรงพอสมควรแต่ในจุดหนึ่งก็สามารถดึงน้ำจากคลองยันขึ้นมามีแนวทางไงมันมีแนวทางครับ
แล้วสมมุติถ้าหากยกน้ำจากอ่างวิภาวดีไม่แน่ใจความเป็นไปได้มันเป็นไปได้ไหม
อ่างวิภาวดีจุดนี้ใช่ที่ว่า
น้ำตกวิภาวดี
มาได้มาได้
นั่นแหละคือแนวทางที่น่าจะทำเลย
อ๋อที่เรามองว่า
ออกนี่มันมันเป็นยังไง
ผมว่าทางที่ดีไม่ต้องทำถึงขั้นนั้นเคลื่อนไม่ต้องทำครับตรงนี้ชาวบ้านมันรับไม่ได้เพราะเสียทรัพย์สินมากมายจริงๆที่ว่าเจ็ดร้อยคือไม่ใช่ครับ ที่ว่าผมดูลักมุดที่เขาปักใช่ไหม อยู่บ้านผมตรงบ้านหลังสวนทุ่งตรงนั้นมีมุดเลยครับมีลักศพอูน แต่เขาให้ความไม่จริงผมว่าให้ความให้ความจริงจะไม่ไม่ไม่บ่อยหมด ถ้าเขาบอกหมดเทมันต้องเป็นพันร้าย เทต้องเป็นพันครับ
คือให้ไม่ไม่ได้บอกความจริงของเรา
บอกความจริงให้ชาวบ้านรู้
อ๋อแล้วถ้าเกิดเขาเขาพูดความจริงขึ้นมาแล้วมันจะพอคุยกันได้ไหมเรื่องของการแก้ภัยแล้ง
รับไม่ได้กับชาวบ้านเป็นพื้นก็คือรับไม่ได้ตรงแค่ว่า คือไม่อยากทำเขาไม่ได้เดือดร้อนในซอยนี้ไม่ได้เดือดร้อนน้ำ
อืมอะไรที่มันยืนยันว่าเราไม่ได้เกิดปัญหาภัยแล้ง
ไม่เคยเรียกร้องจากผู้นำไม่ได้ว่าไม่มีน้ำใช้ไม่ได้พอถึงเวลาพวกก็ทำกันได้เองพี่ นี่ถ้าเขาเรียนต้องสร้างน้ำด้วยตัวเอง แต่ว่ากินชายก็น้ำห้วยน้ำเก็บนบนิ่งก็ว่าภาษาบ้านว่าก็ทำนบน้ำมาการกั้นกั้นน้ำมันก็ก็พอใช้
ฝนตกหนักๆตรงนี้ลุ่มไหมคะ
ไม่ไม่เคยไม่มีไม่มี ที่ว่าน้ำท่วมน้ำไม่มีครับตรงนี้ เคยมีก็มีพร่องแพะทรายที่ว่าครั้งแรกที่ทำเขื่อนไปเลย ที่เขาว่าที่ทำอ้างตัวนี้คือลงแพะทราย
ค่ะ
แพะทรายนั่นคือมีน้ำไหลนะสมัยกี่ปีผ่านมาที่บ้านหนองวิก้า
หมายถึงว่าอะไรทุเรียน
อ้าวมันออกลูกแล้ว
ออกงี้เหรอ
นั่นแหละ
อันนี้คือล็อตแรกเหรอคะ
ไอ้ไม่อย่างหมดไปแล้วรอบหนึ่งเขา
อ๋อ
เป็นเกือบ
น้ำเนี่ยมันจะท่วมหมดเลย
หมดเลยครับหมดเลยตรงนี้
โอ้มันสูงขนาดนี้เลยเหรอ
นู่นขอบอ่างอยู่บนภูเขาเขาใช้ภูเขาในการกั้นน้ำ
โอ้นี่คือเป็นเป็นอะไรเป็นแอ่งแอ่งเราใช่ไหม
ตอนนี้เรายืนอยู่คือคือก้นอ่างก้นอ่างที่สุดเลย
ครับ
ตรงนี้คือลึกที่สุดแล้ว
ลึกที่สุดแล้วตรงนี้
โอเคแล้วก็ถ้าหากเป็นขอบก็คือภูเขาที่เราเห็นเขาทำถ้าหากเขาจะทำจริงทำแค่ประตูปิดอย่างเดียว
ครับ
ประตูกันน้ำอย่างเดียวมันประหยัดงบก็เลยเอาตรงนี้เพื่อทำเป็นแอ่งแต่เรามองว่าแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำไม่ได้
มันไม่มันตรงนี้คือมันไม่เดือดร้อนแต่ถ้าเขาที่แก้แก้คือเขาให้ตัววงเนาะ แกเอาตัวให้ชายก็คือชายหมู่ที่ว่าติดหลงยันทุกคนเลยทุกหมู่บ้านเลย
มันจะไหลเข้าคลองยันไหมคะ
ครับเลยเนี่ยนะปกติจะเลยลงคลองยัน
หน้าแล้ง
ประมาณหกปีห้าปีหกปีประมาณนี้
ห้าปีถึงจะได้ลูกใช่ไหมนี่คือปีแรก อนุญาตการสร้างอ่างเนี่ยไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว
ผมเข้าใจว่าเขาอนุมัติมาแล้วครับ
เข้าใจว่าลูกหลง
ครับ
แล้วก็เดี๋ยว
หลังฤดู
แก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับคนท้ายอ่างได้จริงๆไหมเหมือนที่หน่วยงานว่า
ถ้าถามว่าจริงๆไหมถ้าทำเหรอครับ
ค่ะ
ถ้าทำผมมันก็ต้องเขาก็น่าจะมีแนวทางการนำช้ำน้ำไปใช้ครับผม แต่ถามว่าถ้าเป็นแนวทางอย่างนี้นะผมว่า ถ้าพูดถึงน้ำอุปโภคนะครับนะเราสามารถด้านล่างนะพื้นที่ด้านล่างน่าจะสามารถสร้าง แทงน้ำหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับผม
มีมีอยู่คำหนึ่งที่ชาวบ้านพูดในการให้ข่าวเมื่อสองเดือนก่อนบอกว่าการทำอ่างไม่ได้แก้ไขปัญหาเรื่องภัยแล้งมันจริงไหมคะพี่
ไม่ได้แก้ไขปัญหาเรื่องภัยแล้ง
แก้ไขปัญหาได้ไม่ตรงจุดและที่ตรงจุดต้องแก้แบบไหน
ถ้าสร้างอ่ะมันก็สามารถนำน้ำไปใช้ได้ครับผมแต่ถ้าให้ตรงจุดนะส่วนตัวผมว่ามองถึงการอนุรักษ์ป่าไม้เลยครับเพราะว่าปัญหาทุกวันนี้นะมันเกิดจากป่า ป่ามันน้อยเหมือนที่รู้กันนะผมถึงผลกระทบมันก็เป็นลูกโซ่ต่อเนื่องกันมา เนี่ยก็เลยออกมาเป็นเหมือนที่เห็นมองว่าน้ำตกวิภาวดีสำหรับน้ำอุปโภคนะครับนะก็เพียงพอแต่ว่าต้องมีแนวทางเอานำเอามาใช้อย่างถูกวิธีอะไรอย่างนี้ครับ แต่ถ้าใช้ในการเกษตรอะไรอย่างนี้ ไม่พอ
ไม่พอ
น้ำมันมันเยอะกว่านี้ไหมพี่มันเยอะกว่านี้
ต้องฝนตกเยอะหน่อยแล้วก็อีกชั่วโมงก็ลงมาเลย
จะใช้ คือตรงเนี้ย ที่มันเก็บไว้หมดแล้ว
ของวังหีมันทีมทีมงานไหนนะครับ
อันเนี้ย
วังหีทุ่งสง
ทีมใต้ค่ะทีมใต้
อ๋อแต่แต่ไม่ใช่นี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับผมกับน้องแป้งกำลังลงพื้นที่ไปดูหลักฐานหนึ่งที่ชาวบ้านเขายืนยันว่าพวกเขาเนี่ยมี อ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก แล้วก็คิดว่าน่าจะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องของภัยแล้งได้นะ
แต่ขาดเพียงแค่อย่างเดียวค่ะก็คืออยากจะให้หน่วยงานเข้ามาบูรณาการ
ชมครับผมกับน้องแป้งกำลังลงพื้นที่ไปดูหลักฐานหนึ่งที่ชาวบ้านเขายืนยันว่าพวกเขาเนี่ยมี อ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก แล้วก็คิดว่าน่าจะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องของภัยแล้งได้นะ
แต่ขาดเพียงแค่อย่างเดียวค่ะก็คืออยากจะให้หน่วยงานเข้ามาบูรณาการอ่างเก็บน้ำตรงนี้ให้มันยั่งยืนรวมถึงเรื่องของการปลูกป่าด้วยค่ะ
ฮะณตอนนี้เนี่ยคือว่า เรากำลังอยู่ในสภาพที่ฝนเนี่ยกำลังโปรยปลายลงมานะฮะแต่ว่าก็ยังมีภารกิจนะครับในการ ทำเวทีนะเพื่อรับฟังปัญหาของชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ชมสามารถติดตามได้นะครับในทุก ช่วงข่าวออนไลน์ของไทย พี บี เอส นะฮะรวมถึงช่วงเวลาสดตอน
สิบสี่นาฬิกาห้านาทีค่ะสถานีประชาชนค่ะ
แล้วพบกันนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วพบกันค่ะ ตัดหญ้าไปให้วัว
นี่ก็คือข้อมูล
นี่คือจุดอ่อนเรื่องเอกสารสิทธิ์เนาะ
อ่าใช่แต่เรื่องผลสินอะไรต่างๆก็เห็นกันอยู่ครับทั้งสิ่งปลูกสร้างและก็พืชผลการเกษตร ทางออก ทางออกนี่ ผมมองว่า ถ้าถ้าถ้าเอาความคิดเห็นส่วนตัวนะครับนะถ้าว่าควรจะแบ่งเป็นสอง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 แบบนะครับคือถ้าว่ากล่าวว่าใช้ในการเกษตรจริงๆมัน มันคงหนีไม่พ้นนะเพราะว่าน้ำในใช้ในการเกษตรใช้จำนวนมาก แต่ถ้าใช้แก้ปัญหาในการอุปโภคอะไรอย่างนี้นะ ใช้อาบใช้ซักผ้าอะไรอย่างนี้นะแนวทางอื่นมีแน่นอน
ตรงนี้ชาวบ้านบอกเป็นหลักฐานยืนยันใช่ไหมว่าพวกเขามีการจัดการน้ำอยู่ในพื้นที่
นั่นก็คือเป็นอ่างขนาดเล็กกับพี่เดียวค่ะแต่เขาบอกว่าแล้วก็ยืนยันว่าเพียงพอต่อการอุปโภคและบริโภคแต่แป้งคิดว่าหน่วยงานใหญ่ๆที่เขาจะทำเนี่ยเขาคงจะมองว่าอยากจะได้อ่างขนาดใหญ่เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของการเกษตรโดยตรง
อ่างเก็บน้ำกว่า อ่างเก็บน้ำ ไหวน้ำล้นนี่นะถ้าว่า
เนี่ยชมลงสังเกตดูนะว่าคือน้ำเนี่ยไหลมาลงมาเนี่ยคือไปที่ด้านล่าง
อืม
เข้าไปในพื้นที่ ชุมชนของของชาวบ้านด้วย
อืม
ตรงนี้เป็นทางออกให้กับชาวบ้านได้หรือเปล่าฮะเพราะว่านอกเหนือจากอ่างเก็บน้ำแล้วยังมีที่น้ำตกวิภาวดีที่ผ่านมาด้วยเหมือนกันนะตรงจุดนั้นเนี่ยท่านอัยการณรงค์เข้าไปสำรวจมานะครับ
อืม อืมท่านอัยการณรงค์ไปดูว่าน้ำตกมันเพียงพอที่จะใช้ไหมแต่ชาวบ้านบอกว่าถ้าหาน้ำตกไม่เพียงพอมันก็ยังมีฝายน้ำล้นตรงนี้ที่มันจะไหลไปตามลำธารแล้วเข้าไปในหมู่บ้านด้วยค่ะ
สิบสามล้านนี่
ไม่เคยน้ำแห้งเลยใช่ไหมคะ
ตรงนี้เป็นอ่างน้ำล้น ที่ชาวบ้านใช้น้ำประปาภูเขาอยู่ ทุกปีปีมันก็มีบ้างที่แห้งแต่ไม่หมดไม่หมดเลยไม่หมด ถ้าบริหารให้ดี ทำให้ถูกต้องผมว่าพอใจ
ตอนนี้ที่ว่ามันไม่ถูกต้องบริหารยังไงอะคะ
เอาไปปล่อยต่อตรงให้ชาวบ้านเลยใช้ไม่มีมาตร ไม่มีอะไรเก็บ ปล่อยทิ้งบ้าง ใช้แบบไม่เป็นระบบ รถสวนบ้าง เลยเวลาเลี้ยงมันไม่พอ ถ้าจริงๆถ้าใช้เป็นระบบไปทำบ่อพัก ใช้ถังแชมเปญ กระจายติดมาตรผมว่าพอใช้
จะได้ไม่ต้องสร้างอ่างขนาดใหญ่
ครับครับ
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงน้ำตกนะครับวิภาวดีนะพี่นะ ก็เรียกว่าเป็นแหล่งแหล่งต้นน้ำตาปีอะครับ ครับ มาดูสถานที่นะครับชาวบ้านบอกว่าที่นี่ ไม่น่าจะขาดน้ำนะถึงขนาดจะต้องมาสร้างเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ อ่าไม่พังผมก็ไม่พังนะครับ
เหยียบไปนะพี่ไปมันกระโดด
ครับลมลื่นนะครับ นะครับ นะครับเดินมานะครับ ได้ยินเสียงน้ำตกเลยครับใกล้เข้ามาแล้วครับโอ้โหมีตลอดทั้งปีเลยอย่างเงี้ยนะครับ
มันอยู่กับพื้นไปครับ
ครับ
แต่ก็ไปหลายๆบ้านเดินขึ้นไม่ถึง
นี่คือตีนตีนน้ำตกแล้ว
ที่นี่ แบบนี้เลย
ตีนน้ำตกแล้วก็จะไปทางคลองที่มีถนนดำเมื่อกี้เนาะ ครับ ผีเสื้อนะครับผีเสื้อผีเสื้อ นะครับ อืม ชาวบ้านบอกว่าน้ำน้ำเขาไม่ขาดนะครับที่นี่ก็ลงไป
น้ำก็บูนครับ
มีแหล่งน้ำมีโขดหินนะครับ นี่คือทางทางทางล่างของน้ำตกนะครับ โอเคนะครับมาฟังพี่ประสิทธิ์บอกเล่าให้ฟังนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ มาดูในช่วงของ เจ้าหน้าที่รัฐนะครับว่าจะว่ายังไง ก็มีปลาเนาะว่ายๆอย่างเมื่อกี้ยังมีปลาอยู่นะครับ
ครับมีปลา เดี๋ยวตัวน้ำตกนี้มันปลาเต็มเลยครับ
น้ำตก ครับ
ปลาเลย
อืม
แต่ต้องใช้เวลาเดินขึ้นไปครับเนี่ยนะครับ
ครับผม
หลับตาไม่ได้
โอเคนะครับน้ำตกวิภาวดีครับ น้ำตกวิภาวดีเขาเขียนว่าเป็นต้นน้ำแม่น้ำตาปีเนาะ
ใช่
ต้นน้ำตาปีนะครับ อาคารก็จะอาจจะทรุดโทรมหน่อยนะครับน่าจะไม่ค่อยได้ใช้งานมาเท่าไหร่
อาคารมันอยู่อยู่ข้างบนครับตรงนี้มัน
อ๋ออ๋อครับผม
ตรงนี้เข้าขายเด็กได้เลย
อ๋อที่พักค้างนะครับเอาค่ายนะครับ
แต่น้อยมันอยู่ข้างบน
ครับผม โอเคเลยนะครับ เออนั่นเหมือนกางเต็นท์เลยตรงนี้พี่นะ
ได้ครับ
เหมือนลานกางเต็นท์เลยตรงนี้นะครับ
เข้าขาย
อืม ครับเนี่ย เหมือนลานกางเต็นท์แอ่งน้ำเลยนะครับ โขดหินนะครับ นี่มีที่ทำเตาด้วยเนี่ย
ใช่พี่
มีที่ทำเตานะครับ เตาหุงอาหารครับอืม คุ้มครับมาครับ ขอบคุณพี่ประสิทธิ์นะครับ หนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ด้วย นะครับได้มามาดูนะครับแหล่งน้ำต้นน้ำที่อ้างว่า ชาวบ้านไม่ได้เดือดร้อนนะครับคือกลุ่มที่โดนเนี่ยเขาไม่ได้เดือดร้อน นะครับก็ต้องไปดูว่ารัฐจะสร้างเนี่ยกลุ่มไหนได้ประโยชน์ นะครับกลุ่มไหนได้ประโยชน์นะครับและได้ประโยชน์อย่างไร แล้วก็ จำนวนที่ได้ประโยชน์นั้นกับจำนวนที่เสียประโยชน์ นะครับเมื่อคำนวณเป็นทุนทรัพย์นะครับของชาวบ้านที่ถือครองแล้วก็ มีสวนทุเรียนที่เก็บผลอาสินได้นะครับ มันจะคุ้มกันหรือไม่อย่างไรนะครับ พี่ประสิทธิ์แล้วถ้าเขาชดเชยในราคาที่เรารับได้เนี่ย เรามองยังไง
จะไม่เอาครับ
ไม่เอาเนาะ
ไม่เอากันเลย
อืม
อ๋อครับไม่
เพราะมันก็เหมือนไปเริ่มต้นใหม่
ครับต้องไปเริ่มต้นใหม่ครับ
อืม
ทุเรียนกี่ปีได้เก็บครับ ห้า
ทุเรียนก็สี่ปีครับเป็นลูกนะครับ
สี่ปี ปาล์มครับ
อืม
ปาล์มปาล์มก็สามปีเพราะว่าก็เป็นลูกนะครับ
สามปี เพราะแต่ละอย่างมันมีระยะรอคอยหมดเลย
ครับ
ครับ
ยางก็เหมือนกัน
อืม
ครับ ทุกอย่างคือชาวบ้านอยู่ได้ครับเข้ามาเนี่ยเอา
ครับ
ครับ
คือการชดเชยไม่เหมือนกับวิถีชีวิตที่อยู่เนาะ
ครับ
มันเขาเรียกว่าเรียกชดเชยวิถีชีวิตไม่ได้
ครับ
มันชดเชยทรัพย์สินได้
ครับ
แต่ชดเชยวิถีชีวิตโรงเรียนอยู่ตรงไหน
โรงเรียนก็
โรงเรียนเด็กๆเรียนที่ไหน
เนี่ยตรงนี้ครับเดี๋ยวจะบ้านโรงเรียน
ไอ้ที่หนึ่งอำเภอนั่นเหรอ
มันเป็นโรงเรียนวังปักเวนของที่นี่เลยครับ
อ๋อปไหนถึงปไหนก่อน
ป
ปหนึ่งถึง
หนึ่งถึงปหกที่นี่ครับโรงเรียนปหก
ปหก แล้วถ้าเรียนก็ต้องออกปากซอยใหญ่ที่เป็นโรงเรียนหนึ่ง
ครับต้องตะคุบครับโรงเรียนมีตะคุบของโรงเรียนตะคุบได้ครับ
หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนในฝันนะนะ
ครับ
โอเคครับอืม ครับผมนุ่นเรามาจากตรงโน้นนะครับรถพี่ประสิทธิ์จอดอยู่โน่นเมื่อกี้ โอเคนะครับ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือน้ำตกวิภาวดีที่ชาวบ้านบอกว่าความจริงแล้วน้ำตกมันสามารถเป็นแหล่งน้ำที่หนึ่งได้ที่สามารถเอาไปใช้อุปโภคบริโภคน้ำตกอาจจะแก้ไขปัญหาได้อยู่แล้ว
ผมขึ้นมาสำรวจพื้นที่ด้านบนนะครับก็คือว่าเป็นน้ำตกวิภาวดีนะฮะมุมตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นนะว่าน้ำไหลมาตามระดับชั้นของน้ำตกนะครับเพื่อที่จะไหลลงสู่ในพื้นที่ด้านล่างนะฮะตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขายืนยันว่าเขาสามารถจะใช้น้ำในพื้นที่บริเวณเหล่านี้เนี่ยไปหล่อเลี้ยงพื้นที่การเกษตรในพื้นที่ได้เหมือนกันเพราะว่าในขณะเดียวกันแล้วเนี่ยคือหากว่าเราสังเกตรอบข้างไปแล้วนะฮะก็จะมีเรื่องของพืชผลอาสินของชาวบ้านนะครับดังนั้นเราต้องมาร่วมหาทางออกให้กับชาวบ้านครับว่าคนที่อยู่ในชุมชนนี้กับพื้นที่ปลายน้ำนะฮะเราจะหาทางออกให้กับพวกเขายังไงเพราะว่าคนพื้นที่ปลายน้ำก็ต้องการแหล่งน้ำนะครับในการไปใช้อุปโภคบริโภคแต่คนพื้นที่ที่อยู่ต้นน้ำเขาก็ยังยืนยันนะฮะว่าน้ำนั้นเพียงพอและสามารถที่จะเป็นการจัดการน้ำให้ได้ดียิ่งขึ้นด้วยเหมือนกันดังนั้นครับทางออกนี้สามารถติดตามได้นะครับในรายการสถานีประชาชนทางไทย
เปียกก็ดีนะ
พี บี เอส กดหมายเลขสาม สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาครับ
บนเส้น
ตรงนี้ชาวบ้านเราเป็นหลักฐานยืนยันใช่ไหมว่าว่าเขามีการจัดการน้ำอยู่ในพื้นที่
นั่นก็คือเป็นอ่างขนาดเล็กค่ะพี่เดียวค่ะแต่เขาบอกว่าแล้วก็ยืนยันว่าเพียงพอต่อการอุปโภคและบริโภคแต่แป้งคิดว่าหน่วยงานใหญ่ๆที่เขาจะทำเนี่ยเขาคงจะมองว่าอยากจะได้อ่างขนาดใหญ่เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของการเกษตรโดยตรง
คนเลือกที่ใช้ทุกปี
พี่เดียวระวังนะเดี๋ยวพี่ตกเลยนะ
มองที่สูง
อันตราย
แล้วก็มี ด้านล่าง
น้ำไหลเดินอ่ะ
เข้าไปในพื้นที่ ชุมชนของของชาวบ้านทั้งหมด ตรงนี้เป็นทางออกให้กับชาวบ้านได้หรือเปล่าเพราะว่านอกเหนือจากอ่างเก็บน้ำแล้วยังมีที่น้ำตกวิภาวดีที่ผ่านมาด้วยเหมือนกันและตรงจุดนั้นเนี่ยท่านอัยการณรงค์ก็ไปสำรวจ
เกี่ยวกับการบริหารจัดการ
โยนแค่ไปว่าช่วยกดติดตามได้เลยนะคะ แต่ตรงนี้ก็ไปที่จัดงานไกลไหมไม่แน่ใจ
ไม่ก็ ก็พอสมควรแหละ เห็นน้อย
ต้องเผื่อเวลาเนาะเป็นเวลาที่ประมาณแค่สิบห้านาทีที่เดียวไหวไหม
เออไป
ตรงนี้ฮะ
ฮะ
เราต้องลงไปดู
ไอ้ ทางนู้นก็ได้นะครับนะ
ตรงนี้เนี่ย
ตรงนั้นก็ไม่ไม่ไกลแล้วน้ำตกมีสะพานด้วย
เออนี่แหละ
ตรงนั้นจะสวยกว่า
พี่เดียวชอบนะคะ
ที่เรา มีคือสิ่งที่สอง
ที่จริงเนี่ย ที่จริงที่เดียวชอบ
แล้วก็ที่เขาลง
พี่เดียวได้ยินน้องแป้งไหมได้ใช่ไหม คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือน้ำตกวิภาวดีที่ชาวบ้านบอกว่าความจริงแล้วน้ำตกมันสามารถเป็นแหล่งน้ำที่หนึ่งได้ที่สามารถเอาไปใช้อุปโภคบริโภค